สวัสดีครับ วันนี้นะครับผม บึ้มนะครับ บึ้ม CamperThailand นะครับ อยากจะมานะครับ แนะนำวิธีการทำกุ้งอบวุ้นเส้นนะครับ เป็นอาหารยอดฮิตนะครับ ของคนไทยนะครับ เดี๋ยวจะมาแนะนำส่วนประกอบกันก่อนเลยนะครับ ว่ามีอะไรบ้างนะครับ ครับ หลักๆก็จะมีนะครับ ตัว วุ้นเส้นนะครับ ก็ทำการแช่น้ำนะครับ แช่น้ำเสร็จแล้วก็ตัดนะครับ ตัดแล้วก็หมัก ตัวซีอิ๊วขาวนิดนึงนะครับ น้ำมันหอยนะครับ แล้วก็น้ำตาล นะครับ ส่วน ตัวกุ้งนะครับ ก็ใช้กุ้งใหญ่นะครับ กุ้งแชบ๊วยนะครับ ตัวใหญ่ผ่าหลังเอาขี้ออกนะครับ แล้วก็ตัด ตัว ตรงคมตรงหัว แล้วก็ตัวปลายหางออกนะครับ เพื่อเวลาเรากินจะได้ไม่ทิ่มปากเรานะครับ แล้วก็ ตัว หมูสามชั้นนะครับ ตัวนี้ไม่ต้องเอาให้มันติดหนังก็ได้นะครับ เอาเป็นหมูที่แบบเนื้อเยอะหน่อยแล้วก็มีมันนะครับ แล้วก็ต่อไปก็จะเป็น นี่ครับก็จะมี ข่าบุนะครับรากผักชีบุนะครับ แล้วก็กระเทียมบุนะครับ แล้วก็ตั้งโอนะครับ ตัวนี้เดี๋ยว ต่อไปเดี๋ยวเราก็จะ มา แนะนำวิธีการนะครับ ในการ เดี๋ยวจะมานะครับ แนะนำการ ผสมในการวางก่อนอันนี้นะครับ ก่อนเข้าเตา ก็คือตัว อันนี้นะครับตัวหมูสามชั้น เราอยากจะให้กินแล้วรู้สึกแบบมีเผ็ดๆแล้วก็ ใส่ตัวพริกไทยบดนะครับ เข้าไป นะครับไอตัว กุ้งอบเนี่ย ตัว พริกไทยเนี่ยจะต้องไอ้นี่หน่อยถึงหน่อย นะครับ หอมๆพริกไทยนะครับ เสร็จ แล้ว ใส่อันดับแรกนะครับ ใส่น้ำมันใน กระทะหม้อเลยนะครับ นิดนึงไม่ต้องเยอะนะครับ พอให้ ตัวน้ำมันเนี่ยอยู่ในก้นกระทะนะครับ แต่คือมันเป็นเทฟลอนมันไม่ติดอยู่แล้ว แต่เราก็จะช่วยนะครับในการในนี่ เสร็จนะครับ ใส่ นี่เลยครับ ขิง ข่านะครับ ข่าบุนะครับ กระเทียม นะครับ แล้วก็ ตัว รากผักชีนะครับ ล้างแล้วก็บุนะครับ เสร็จนะครับ เราก็ใส่ ตัวตั้งโอนี่เสร็จเดี๋ยวเราใส่สุดท้ายนะครับ เสร็จแล้วเราก็ใส่ตัวหมูสามชั้นนะครับ ใส่ หมูสามชั้นลงไป นี่นะครับ หมูสามชั้นเสร็จนะครับต่อไปเราใส่ ตัว นี้นะครับ วุ้นเส้นนะครับ ใส่ไปเลย ต้องขอเล่าก่อนผมนะครับชอบทำอาหารไม่ได้ว่าทำเก่งทำอะไร อาศัยชอบทำ แล้วก็เปิด YouTube อะไรไปเรื่อยนะครับ ผมว่าคิดว่าอะไรที่เราชอบทำเนี่ยมัน พอทำแล้วมันจะสนุกมันอยากทำผมว่ามันจะดีเนี่ยเราก็ใส่กุ้งเข้าไป เราต้องมีตัว วุ้นเส้นเหลือไว้ก่อนนะครับเพื่อจะ ปิดหน้านะครับปิดหน้าเขานะครับ ก็ใส่เรียงกุ้ง ไปนะครับ ก็จะเป็นประมาณนี้ นี่ครับ ก็จะเป็นประมาณนี้ นะครับ พอเสร็จ นะครับแล้วเราก็เอาตัววุ้นเส้นที่เหลือนะครับ ปิดท้ายไปปิดโปะหน้านะครับ คือคิดไว้ว่าอยากทำในป่านะครับ อัดคลิปเล่นๆสนุกๆแต่ว่า ไม่ค่อยทำแรงงานไม่ค่อยมีพอ เราจุดเตาน้ำมันนะครับตัว เปลวไฟได้ที่แล้ว นะครับ ได้ร้อนดีแล้วนะครับ ก็เอาเตานะครับเตาอบ ขึ้นเลย นี่ นะครับ แล้วเราก็ ใส่ตัว กุ้งอบที่เรา วุ้นเส้นที่เราอันนี้เตรียมไว้ นะครับแต่ไม่รู้ว่าฝาจะทนความร้อนหรือเปล่า แต่ลองดูนะครับ พอเสร็จ ปิดฝานะครับใส่เลย ไฟไม่ต้องแรงมากนะครับ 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 อบแล้วปิดนะครับ ทิ้งไว้ สักประมาณให้ ประมาณ15นาทีถึง20นาทีไฟปานกลาง นะครับเดี๋ยวก็รอให้ตัว อุณหภูมิมันค่อยๆขึ้นมานะครับสักประมาณ มีเดียมประมาณสัก300กลางๆครับประมาณ300เดี๋ยว ไล่ให้เข็มมันขึ้นมานะครับ อบไว้อย่าไอตัวนี้อย่าไฟแรงนะครับ กุ้งอบวุ้นเส้นเนี่ยไฟปานกลางให้เขาละอุค่อยๆละอุไป ถ้าไฟแรงอ่ะตัว ด้านล่างก้นก็จะไหม้นะครับ นี่เราค่อยๆให้เขาละอุไปเรื่อยๆนะครับก็ รอ เดี๋ยวเราจะมาดูกันนะครับหลังจาก อบไปนะครับประมาณ 20-25 นาทีนะครับด้วย ความร้อนประมาณ200องศา200นะครับ หรือตามหน้าจออยู่ตรงจุดตรง slow นะครับมันจะมี slow medium hot นะครับ very hot นะครับเราไว้ตรงประมาณสัก200ตรง slow นะครับประมาณสัก เวลาประมาณสัก25ถึง30 นาทีนะครับคือ เราจะมาดูกันเป็นยังไงนะครับ นี่นะครับอยากจะบอกว่าไอตัว นะครับตัว หม้อ GSI ตัวนี้ไม่เป็นอะไรนะครับ ตัวฝาหม้อที่เป็นลักษณะเป็นฝามัน ไม่ใช้ได้นะครับ เดี๋ยวจะมาดูกันเป็นยังไงโอ้ นี่ครับ นี่เลยครับ กุ้งอบวุ้นเส้นนะครับ ฝีมือ ครัวคุณบึ้ม ก็ได้เสร็จเรียบร้อย นะครับ นี่ ดูข้างในเป็นไงนี่ครับ นี่ข้างในไม่ไหม้นะครับจะฉ่ำๆนี่หมูสุก นะครับ โอเคเลยตัวนี้ถ้าเกิดใครมีน้ำมันหมูที่คั่วเองนะครับที่ทำเองอ่ะโอ้ควันลอยเลยครับก็จะดีมากนะครับ จะหอมมีน้ำมันหมูที่คั่วเองต่อไปแล้วเราก็ นะครับใส่ตัว ตั้งโอ นี่ ใส่เลย ใส่ตั้งโอเลยนะครับแล้วก็เอาตัว วุ้นเส้นในนี้หน่อยปิดนะครับ น่ากินนะครับน่ากิน โอ้น้ำลายหก อันนี้วันนี้ทำให้พ่อให้แม่นะครับทานแล้วก็ปิดให้มันตัวผักสลด มันยังมีความร้อนอยู่ ตัวฝานี่โอเคเลย <laughs> เข้าเตาอบได้นะครับ ของแบรนด์นี้ นี่เลยครับ ใช้ได้ GSI ครับตัวนี้ลุยมาหลายป่าแล้วโอเคเลย เราก็ปิดไว้ก็คือกินได้แล้วโอเค นะครับ ก็วันนี้ว่างไม่มีอะไรทำก็เลย อัดคลิปให้นะครับเพื่อนๆในกลุ่มสมาชิกรับชมนะครับก็เดี๋ยวหวังว่าจะมี คลิปต่อๆมาเรื่อยๆนะครับ มานำเสนอ นะครับ ก็เดี๋ยวจะมาลงเรื่อยๆนะครับฝากติดตามด้วยนะครับ ครัวคุณบึ้มนะครับ กลุ่ม CamperThailand นะครับ โอเคครับ ขอบคุณมากครับผม